เอาล่ะ คราวนี้เรามาที่คู่แม่ลูกค่ะคุณแม่ฮันนี่แล้วก็คุณอินดี้อินทัชนั่นเองนะคะลูกชายสุดหล่อนะคะคุณแม่ฮันนี่นั่นเอง วันก่อนก็ออกมาประกาศนะคะว่ากำลังสนิทสนมอยู่กับสาววาวานิชารีค่ะ มีช็อตหวานผ่านสื่อด้วยนะเออ วันนี้ถึงคราวคุณแม่ต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้ละจ้า
ลูกชายสุดที่รักอินดี้อินทัชเพิ่งออกมาเผยถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงสาววาวานิชารี ว่าเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุดรองจากคุณแม่ เพียงข้ามวันคุณแม่ฮันนี่ ภัสสรก็มาปล่อยไฟเขียวผ่านสื่อว่า ถ้าลูกชายจะมีแฟนก็โอเค จะคบหากับใครแม่ก็ยินดีทั้งนั้น ไม่ห่วงไม่ปิดกั้นเพราะมองว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด ส่วนสาววาวาเท่าที่เคยได้เจอกันบ้างก็เห็นว่าเป็นเด็กน่ารักดีค่ะ
น้องเขาน่ารักค่ะวาวาเป็นคนน่ารักก็น่ารักดีอะดูแล้วก็ออกมาเป็นภาพที่น่ารักดี
ครับ ครับ แล้วผมเชื่อว่าเขาก็คงน่ารักกับแม่ผมเหมือนกัน
เขาเป็นคนที่ friendly อ่ะคือเล่นละครกับใครเขาก็จะสนิทกับทุกคนเพราะฉะนั้น
เฮ้ย
เขาจะรักกับใครเราก็รักด้วยอะไรอย่างนี้
คุณแม่ไฟเขียวสักขนาดนี้ ถ้าลูกชายจะจีบหรือสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าความรักจะต้องราบรื่นแน่ๆเลยล่ะค่ะ
เอถึงคุณแม่จะไฟเขียวแล้วนะคะ แต่ก็มีข่าวออกมานะว่าสาววาวาเนี่ยเขามีหนุ่มรู้ใจอยู่แล้วอะเรื่องราวความรักของคู่นี้จะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะคะ